หลวงพ่อไปบุญเรื่องมรณภาพนี่โยมมีอะไรได้ไปไม่ได้ไปนะ
อ๋อ ไม่ได้ไปค่ะกะว่าไป
เพราะว่าได้ทราบข่าว
100 วันเลยค่ะส่งจิตไป
<laughs>
หลวงพ่อไพบูลย์นะคะ
ท่าน ก็ 90 กว่านะเสีย90 กว่า90 กว่า
89
89อ๋อ
คือ
ก็เยอะอายุเยอะ
พระอาจารย์อยากเอาแบบท่านนะ โยมเคารพท่านมาก
แต่ ท่านเป็นพระดีมาก
เพราะว่า ท่านเป็นพระที่ดี
เมตตา
เมตตาพอท่านแก่แล้วก็
มี
ไอ้ เจ้านี่มันมาคุมค่ะคุมอำนาจเลยทำให้เชียงของสร้างอะไรไม่สำเร็จเลย โยมสิริกรไปสร้างโบสถ์ก็ไม่เสร็จ สร้างที่พักให้คนไปพักเวลาตั้งอุทธรณ์ก็ไม่เสร็จ แม้แต่ตำหนักพระองค์เพชรก็
ข่าวลงทั่วประเทศนะข่าวท่านที่มรณภาพไปทั่วประเทศ
ค่ะ
ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะมาก
เยอะค่ะลูกศิษย์ระดับประเทศทั้งนั้นเลยค่ะ
ท่านเป็นพระผู้ใหญ่ที่น่านับถือ
ใช่ค่ะ
อาตมาไม่เคยเจอท่านแต่นับถือท่าน
ท่านเมตตามาก ท่านเมตตามากค่ะ
โยมรัตนามาลีนนท์ที่ช่อง 3นะ
ค่ะ
ไปสร้างกุฏิที่เก่าที่เดิม ที่พะเยาที่วัดป่าวัดนารโย
ค่ะ
ไปสร้างกุฏิไว้สำหรับไปปฏิบัติธรรม
ค่ะ
สายตระกูลเขา
ค่ะ
แต่ต่อมาท่านไม่ได้อยู่ที่นั่นแล้วอาจารย์
ค่ะ
หลวงพ่อไปบูล ถูกลูกศิษย์ยึดครอง
วันนั้น
<laughs> ลูกศิษย์